ทักทายพี่น้องช่วงสายๆนะครับเนาะพอดีกะ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกบรรยากาศหนึ่งของรอบหมู่บ้านของผมล่ะครับ อันนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่ง สิ่งที่ดีๆนะครับเนาะ ที่มาทำให้ สองหมู่บ้าน มีน้ำมีทา ได้ใช้น้ำตลอดปีนะครับเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณโครงการดีๆล่ะครับเพิ่นมาขุดรอบหนองใหม่ของหนองหูลิงนะครับเนาะก็หนองบ้านหมู่ผมนี่แหละครับ แต่ก่อนนะครับเนาะก่อนเพิ่นที่ท่านมาขุดเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ย น้ำประปาท่านฮอด เดือนเมษาท่านฮอดเดือนมีนา ก็บ่มีน้ำใช้นะครับก็บ่มีประปาเฮ็ดให้ประชาชนได้ใช้ พอมีโครงการดีๆมาเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาขุดรอบหนองใหม่นะครับเนาะ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ พี่น้องประชาชนก็ได้ใช้น้ำประปาแบบตลอดปีแล้วครับเนาะ แต่ก่อนโอ้ยครับเฮ้ย พอจะฮอดเดือนมีนาเนี่ยลำบากลำบากนะครับเนาะมีนาเมษา ชาวบ้านบ่มีน้ำประปา พอเพิ่นมาขุดรอบหนองใหม่นะครับเนาะจังได๋ก็ขอบคุณโครงการดีๆล่ะครับมาเฮ็ดสิ่งที่ดีๆให้ประชาชนได้ใช้น้ำนะครับเนาะ มองไปไกลๆกับ วัดสะพังทองนะครับเนาะ วัดหลวงปู่บุญแถมโสปโม วัดสะพังทองหลวงพ่อสะพังทองนะครับเนาะ มองไปไกลๆกับมีพระธาตุพนมจำลองครับกับหอสมุดนะครับเนาะ กับพระอุโบสถใหญ่ล่ะครับ งามงามดีครับพี่น้องข้างใน จั่งใดกะวันเสาร์วันอาทิตย์กับพาครอบครัวพาบุตรหลาน มาทำบุญได้เด้กับวัดสะพังทอง อยู่ตำบลสาสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ประมาณ หกกิโลล่ะครับห้ากิโลนะครับเนาะเส้นทางที่จะมาวัดสะพังทองกับเส้นทาง ร้อยเอ็ด สี่แยกไปพาดร้อยเอ็ดไปอำเภอวาปีปทุมนะครับห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ประมาณห้ากิโลหกกิโลนะครับเนาะพี่น้องท่านใด อยากมาทำบุญก็มาได้เด้ครับผมวัดสะพังทองนะครับเนาะตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับพี่น้อง น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ น้ำเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาจุกนี่จกลง ขุดรอบไม้บักเลิกได้ครับพี่น้องนี่ ท่วมหัวบ่รู้ว่าจักคนเนาะครับเนาะ แต่ตอนเพิ่นมาขุดนะครับเนาะ มองไปเบิ่งรถแมคโครต่ำๆบุ่นล่ะครับ มองลงรถแมคโครคันน้อยๆคิดเบิ่งว่าน้ำจะ เลิกขนาดไหนเนาะครับเนาะจังได้ก็ขอบคุณโครงการดีๆแหละครับมาขุดรอบหนองไม้เนาะครับเนาะหนองหูลิงเฮ็ดให้ประชาชนสองสามหมู่บ้าน ได้มีน้ำประปาใช้ตลอดปีละครับ บรรยากาศช่วงสายๆนะครับเนาะ อยู่หนองหัวลิงบรรยากาศดีดีครับพี่น้องเอ้ยรอบหนองก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆร่มรื่นดีพี่น้องเอ้ยข้างๆก็มีต้นในอยู่ในกินน้ำดีพี่น้อง ต้นสะเดา ต้นผักขี้เหล็ก ชาวบ้านอยากกินแกงผักขี้เหล็กก็ออกมาหนองคู่หนองนี่แหละครับมาหาเก็บผักขี้เหล็ก จักหน่อยก็ ต้นสะเดาออกดอกนะครับเนาะจักหน่อยนี่ เนี่ยอยู่ในกินข้างๆคู่หนองก็มีแหละครับต้นสะเดาต้นผักขี้เหล็กนะครับเนาะ บรรยากาศดีดีครับลมว่อยๆ ช่วงสายๆอากาศเย็นสบายดีครับ ยังใดก็ขอขอบคุณด้วยครับเด้อโครงการดีๆนะครับเนาะ มาเฮ็ดให้ประชาชนมีน้ำมีทาในใช้ตลอดปี บรรยากาศสดชื่นดีครับ หายใจเต็มปอด เพราะว่า ลมบ่อยๆ มองไปจังสี่ก็เห็นน้ำเขียวๆแหล่ๆมันก็รู้สึกว่าเพลินตาดีนะครับเนาะ บรรยากาศช่วงสายๆนะครับ ช่วงนี้อีสานบ้านเฮานี่ก็ อากาศเย็นนะครับเนาะยามเมื่อคืนก็ลมหนาว จังใดก็ขอให้พี่น้องทุกท่านล่ะครับ ดูแลสุขภาพดีๆได้ครับเด้อ